帰れなくなった故郷に帰る。俺の中にあるのはこれだけだ。
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับ ตัวละครที่ผมเล่นก็คือ Gusion นะครับสำหรับเซตไอเทมและ Emblem นะครับ ผมจะขึ้นรูปตั้งไว้ให้นะครับ ก็สวัสดีทั้งผู้เล่นมือใหม่และมือเก่ากันด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับการเล่น Gusion นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ผมก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ต้นเกมแล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับ เราเริ่มจาก buff ม่วงนะครับ แล้วไปจบตรงที่ buff ส้มนะครับ ผมจะฟาร์มม่วงเสร็จแล้วก็มาเอาเต่าตัวเล็กครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าเต่า เพราะเต่ามันให้นี่ครับ ให้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับต้นเกม เดี๋ยวพอผมฟาร์ม buff ส้มเสร็จผมก็จะไปช่วยมิยะแก๊งเลนล่างนะครับ กาโตตะกัดเรายืนกลางว่ะ ที่จริงกาโตตะกัดควรไปยืนล่างนะ เพราะกาโตตะกัดคือ roam แต่ตอนนี้ไม่มีใครกด mage มาครับ กาโตตะกัดเลยไปยืนกลางเฉยเลย นี่ก็มาช่วยฟาร์ม ก็อยากจะบอกอีกครั้งนะครับ สำหรับเกม Mobile Legends นะครับ ผู้เล่น อาร์ โอ วี คนไหนที่อยากมาเล่นผมแนะนำให้มาเล่นได้นะครับ ถ้าถามว่ามันแตกต่างมากไหม มันแตกต่างไม่มากครับ ถ้าสมมติคุณเป็นผู้เล่นที่เล่นเกม โมบ้า และมีประสบการณ์เกม โมบ้า มาเยอะ คุณสามารถเล่นเกมนี้ได้สบายๆเลยครับ แต่ต้องทำความเข้าใจอะไรใหม่นิดนึงนะ สำหรับแค่บางเรื่อง เช่นพวกไอเทมอะ แต่โดยรวมแล้วมันจะคล้ายๆกันกับพวกเกม โมบ้า เท่าที่ผมเล่นมานะ เพราะงั้นแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่คิดว่ามันดูยากไปหรือมันยังไง ก็ลองเปิดใจเล่นนะครับ ตะกี้ผมมาช้าไปว่ะ บามันก็ได้บัฟนี่ไปเลย โอเคครับผมเก็บบามันมาได้ครับ ผมมาช้าไป บามันได้เต่าไปตะกี้ ต่อได้ไหมเพื่อน อุ๊ยโดนว่ะ ได้ได้สวย แต่ถ้าถามเรื่องสังคมอะ <laughs> ผมพูดตรงๆเลยนะเกมนี้อะสังคมหนักกว่าเกม อาร์ โอ วี เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นการเหยียดระดับเชื้อชาติครับ แต่ถ้าคุณแบบ ไม่ค่อย ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าคุณแบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกอะมันก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าอ่านออกอะ <laughs> โคตรแรงเลยครับ toxic โคตรๆแต่แล้วแต่ตาด้วยนะครับ แล้วแต่ประเทศด้วยครับ แต่ถ้าถามผมอะ <laughs> ผมอ่านภาษาอังกฤษออกอะเออมันก็เจ็บเยอะ แต่มันจะแบก แยกเป็นด้วยนะครับคำหยาบด่าคำด่าของแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันอีก ตะกี้ผมไม่ได้เขาครับ เราต้องรอของนะครับ เล่น Gusion พยายามหาจังหวะในการบวกครับ ในการเข้า โอเคครับ เราได้คลินมาครับ สวยครับ ได้ทั้งซันได้ทั้งคลินครับ ก็ตัวเราแตก เดี๋ยวผมเอาม่วงแล้วไปแก๊งเบนบ้างดีกว่า ตะกี้เหมือนนี่เห็นเพื่อนบวกกันอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นไปบนครับ โอเคครับ บนจูหลงอยู่ครับ ปลาดังจะเข้าไหมเพื่อน อุ๊ย บาดังเปิดมาสวยครับ เราได้มาครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนบาดัง เปิดสวยจัดตะกี้ กลางมีประเด็นหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เงินเราก็ เริ่มมีแล้วครับ เฮ้ย ได้ไหม โอเค สวยครับ มียะลัดไปได้ครับตะกี้ เดี๋ยวผมจะไปเปิดเตาดีกว่านะ แต่ผมจะเอาไปเอาบัฟ บัฟ บัฟส้มก่อนนะครับ จะเอา damage ครับ จะเอา damage จากบัฟ บัฟส้มไปตีเต่า จะว่าไปเลนกลางบวกกันบ่อยมากครับ ตั้งแต่เมื่อกี้อะ เดี๋ยวเราเปิดเต่าเลยได้งั้น โอเค มีบาร์มันมา ผมน่าจะได้นะ ได้ไหม เออได้อยู่ damage ผมมีอยู่ จังหวะนี้คุ้มมากครับ ได้ทั้งเต่าได้ทั้งบาร์มันครับ ผมไม่บวกนะครับ ผมไปเอาบัฟ บัฟม่วงก่อน รู้สึกมานาใกล้จะหมดด้วย โหเพื่อนเข้าแบบนั้นเหรอ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนนะครับ อุ้ยฟิกเกอร์ว่ะ เฮ้ยคลินเขาไหวพริบดีนะเว้ย ได้ไหม อันนี้เขารู้อ่ะตะกี้ว่าเราอยู่ในพุ่ม เดี๋ยวผมไปนี่ไปเก็บงานล่าง โห ตะกี้ผมปามีดแบบจะกะจะเอาอะไรแล้วครับ แต่มันว่า เดี๋ยวผมไปเก็บงานชั้นข้างล่างดีกว่า ผมน่าจะได้อยู่นะ เพราะผมมีหลายบัฟอะตอนนี้ โดนเงาอะทุกคน โอเค ได้อยู่ แล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามหาจังหวะในการเข้านะครับ สำหรับ Gusion ครับ เขาไม่กันป้อมกันเหรอ ผมน่าจะได้ป้อมครับ โอเคครับผมได้ป้อมกลางมา บนมีประเด็นนะ ผมน่าจะขึ้นไปได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเติมบนครับ โอ้ ใช่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มแรงแล้วครับ ซันก็เดินกลาง โห เพื่อนเขาเป็นแบบนั้นนะ ได้มาครับ ตอนนี้ชิลมากครับ เพื่อนช่วยกันเล่นดีมากครับ ถึงจะเลือกตัวแบบอะไรไม่รู้มา แต่ก็เล่นกันดีอยู่ครับ รู้หน้าที่ของตัวเองอยู่ครับว่าต้องดันป้อมต้องอะไร เราไปเก่งให้เพื่อนครับ ผมจะเก็บไลล่าก่อนนะครับ โดนคอมโบชุดนี้ไปยังไงก็ตายครับ ได้ไหมบาร์มอน สวยครับ ได้มาสองครับ ถ้างั้นผมไปทำกลางต่อละ โอ้เจอซันนะ ผมน่าจะได้ซันนะ ได้ไหมวิ่งโดนด้วย ไงล่ะ นี่ครับ ข้อดีของเกมนำครับ ถ้าสมมติเราได้เปรียบแล้วเราพยายามรักษาความได้เปรียบไว้ได้ครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า snowball ครับ snowball ก็คือการได้เปรียบอย่างต่อเนื่องครับ เราน่าจะได้ป้อมกลางมาแล้วครับ ได้ไหม สวย late game ผมน่าจะสู้ไลล่ายากอยู่นะครับ เพราะตัวมันค่อนข้างที่จะแรงมากครับ ตอนนี้เราไม่มี mage ครับ มีดิ มีผมครับ Gusion แต่ไม่มี mage ที่แบบ ซี ซี หนักๆอะ late game น่าจะยากอยู่นะ เพราะทีมเขาตัวละครดีมากอะ เวทบัฟครับ ได้ไหม อุ้ย เจ็บเจ็บ ผมเกือบตายอะตะกี้ ทีมไฟเขาดีกว่าเราครับ โหไลลา เอาอะไรล่าเริ่มมีของแล้ว แต่ผมฟาร์มพวก buff พวก creep เอานี่ก่อน เอาเลือดก่อนครับ ผมเก็บคลินได้ไหมวะ ไม่ได้ ไม่ได้ ปล่อยเขาไปก่อนครับ เดี๋ยวเราหาดักพุ่มหาจังหวะครับ ซันก็ไปอยู่ล่าง เราไปปิดซันครับ ไปดักพุ่มเอาซันครับ โอเคซันเดินมาทางนี้ ชุดเดียวครับหายครับ เราเปิดหลอดต่อเลยครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมาเติมดิ ตะกี้คุ้มจัดได้ซันมา โอเคครับ คุ้มมากครับ ได้ทั้งซัน ได้ทั้งหลอดครับ เดี๋ยวผมไปหาว่าคลิปดูดเลือดก่อนดีกว่า โห เพื่อนบวกกันแบบนั้นเลยเหรอ เพื่อนเราเหมือนลืมโยนอะ แต่ก็น่าจะไหวอยู่อะ เพราะผมเกิดครับ ได้ไหม สวยครับ โหมันติดหินบาดังอ่ะ เฮ้ยจูหลงว่ะ โห ดีนะตะกี้มีแข่งอ่ะ เกือบขิดไปแล้วด้วยเมื่อกี้ ผมน่าจะเก็บได้ได้ไหม ถึงไหม เฮ้ยได้มาว่ะสวยครับ เฮ้ยตะกี้ไม่คิดว่าจะได้นะ ระยะถึงอ่ะ ใจเย็นครับ สวยครับได้ซันมาครับ โหผมเริ่มจะยืนยากแล้วครับเพราะว่า นักยิงฝ่ายเขาเริ่มแรงกันหมดแล้ว นี่แหละครับความน่ากลัวของเลดเกมครับ ทีมเรามี carry ทีมเรามีนักยิงเป็นมิยะครับผมชอบติดกับว่า carry ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนเปิดอ่ะ สวยครับเราได้ไลล่ามาครับ วิจูลงอ่ะโอ้ยแตกครับ รอจังหวะครับ ไลล่ายืนหน้าเอามาครับตะกี้ นี่ครับเลดเกมเริ่มสู้ยากแล้วครับทีมไฟก็ดีกว่าเราครับเฮ้ยเพื่อนทำไมเข้าแบบงั้นอ่ะเฮ้ยอาคัตต่อยมาเพื่อน <laughs> อาคัตเรา ไม่นะ ผมพยายาม save ตัวเองอยู่ครับตอนนี้ น่าจะกันได้ไหม ผมกับบาดัง ผมต้องแก้คีปก่อนนะ เราได้คลิปมาครับ ไลล่าเลงมาก นี่เราได้แดงมา แต่ผมน่าจะตามเรดาร์ได้ ได้ไหม ได้ครับ สวยครับ โอ้แต่ผมแตกว่ะ โอ้ช็อตนี้โยนจัด แต่ก็ได้อยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราชนะมาครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการรับชม
ミツハ。おい、ミツハ。言おうと思ったんだ。お前が世界の。